สวัสดีค่ะ วันนี้เข้าครัวนะคะ จะทำเมนูเนื้อหมักกระเทียมพริกไทยชุบแป้งทอดนะคะ เราก็เตรียมไว้แล้วนะคะ นี่คือเครื่องเทศของเราคือสามเกลอนะคะ กระเทียมรากผักชีแล้วก็พริกไทยนะคะ วันนี้เราทำไม่เยอะนะคะ ก็ใช้ประมาณนี้นะคะ ค่ะนี่คือเนื้อของเรานะคะ ก็นี่ค่ะก้อนเล็กๆไม่ทำไม่เยอะนะคะ ค่ะแล้วก็อันนี้คือแป้งข้าวเจ้านะคะประมาณครึ่งช้อนชานะคะ เราก็จะใส่ลงไปในนี้ด้วยนะคะ เพื่อให้เนื้อของเรานุ่มนะคะ ค่ะ แล้วก็มีน้ำตาลนะคะ ค่ะก็จะใส่ลงไปเราใส่ลงไปตรงนี้ก่อนก็ได้นะคะ คือไม่ต้องใส่เยอะค่ะ เราไม่ทานหวานมากนะคะ ใส่นิดหน่อยก่อนนะคะ ค่ะ ตัวนี้เป็นซอสฝาเขียวนะคะ ก็ใส่1ช้อนชาเนาะ แล้วก็ซอสหอยนางรมนะคะ ประมาณนี้ก็พอเนาะนะคะ ตัวนี้เดี๋ยวเราตำแล้วก็ผสมคลุกให้เข้ากันค่ะ ค่ะสามเกลอก็ตำเสร็จแล้วนะคะ เราจะคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ อันนี้คือแป้งโกกิของเราที่จะชุบทอดนะคะ แล้วก็อันนี้คือแป้งข้าวเจ้าที่เราผสมลงไปนะคะ ค่ะ แล้วก็นวดนวดนวดให้เข้ากันค่ะ เราจะพักไว้นะคะ แช่พักหลังจากที่นวดเสร็จแล้วนะคะ ประมาณ 30 นาทีนะคะ แล้วก็จะเอามาชุบแป้งทอดค่ะ ค่ะพอเข้ากันเสร็จแล้วพักไว้ก่อนนะมาดูขั้นตอนต่อไปค่ะ เพื่อนๆคะเราก็เอาแป้งนะคะ เทใส่จานหรือใส่ถ้วยนะตัวนี้ก็ทำเป็นก้อนค่ะ ก้อนแบนๆแบบนี้เนาะวางไว้ก่อน ค่ะขณะเดียวกันนะคะ เราก็เอาน้ำมันใส่กระทะนะคะ ตั้งไว้แล้วนะคะ พอเขาร้อนนะคะ เราก็จะลงไปทอดเลยค่ะ เพื่อนๆคะ ตอนนี้นะคะ น้ำมันของเราก็ร้อนแล้วนะคะ เราก็นี่ประกบหน้าประกบหลังเลยนะคะ ใส่แป้งของเรานะคะ ค่ะเราคิดว่าพอแล้วล่ะ โอเคเราก็จะเอาลงเลยค่ะ แล้วก็ใช้ไฟปานกลางนะคะ ทอดไปเรื่อยๆนะคะจนกว่าเขาจะสุกค่ะ เพื่อนๆคะพอสุกแล้วนะคะก็ย้ายมาใส่ตะแกรงนะคะเพื่อ ให้สะเด็ดน้ำมันนะคะ ค่ะตอนนี้นะคะเนื้อทอดของเราก็สุกแล้วนะคะเราจะมาชิมรสชาตินะคะเพื่อนๆ ค่ะก็จะเสิร์ฟพร้อมกับผักสลัดนะคะจะชิมดูหนึ่งชิ้นนะคะว่าอร่อยไหมนะคะ อร่อยมากๆค่ะ สุดยอดเลย รสชาติกลมกล่อมนะคะคุณผู้ชมลองมาทำดูนะคะนอกจากเป็นเนื้อวัวแล้วเป็นเนื้อหมูก็ได้นะคะหรือว่าจะเป็น เนื้อสัตว์อื่นๆนะคะก็ได้เช่นกันค่ะ วันนี้ก็ขอบคุณมากที่รับชมนะคะค่ะขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามให้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะใครยังไม่ได้กดฝากกดด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง TTN Lifestyle นะคะพบกันใหม่เมนูหน้านะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนค่ะขออนุญาตไปทาน เนื้อทอดหมักกระเทียมพริกไทยแล้วก็ ชุบแป้งทอดของเราก่อนค่ะสวัสดีค่ะบาย